ค่ะสุกี้แห้งค่ะ เป็นเมนูที่ทำง่ายๆนะคะ ใครๆก็ทำได้ค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาทำเมนูผัดสุกี้แห้งกันนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ นี่ตั้งกระทะแล้วพอกระทะร้อน ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อย เสร็จแล้วก็ใส่ หมูใส่ตับลงไป พอหมูเริ่มสุกนะคะ ใส่ผักลงไปเลยค่ะ ผงปรุงรสค่ะ ผัดให้ผักพอกรอบเล็กน้อยนะคะ ไม่ต้องแบบถึงกับสุกมากนะคะ เสร็จแล้วใส่วุ้นเส้นลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำจิ้มสุกี้พันท้ายค่ะ เสร็จแล้วผัดให้เข้ากันนะคะ เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ นี่ น่ากินไหมคะเพื่อนๆ มาค่ะ ร้อนๆเลย แค่นี้ก็จะได้เมนูสุกี้แห้งแล้วนะคะ เป็นเมนูที่ทำง่ายนะคะ นี่นะคะ ไปค่ะ
รสชาติกลมกล่อมมาก เข้ากันสุดๆ ลองหมูฮะนิ่ม
หมูหมักเองนะคะ
นุ่มไหม
อร่อยไหม
อร่อย หมูนุ่มอ่ะ อร่อย
สุกี้แห้งค่ะ เป็นเมนูที่ทำง่ายๆนะคะ ใครๆก็ทำได้ค่ะเพื่อนๆ ลองไปทำตามดูนะคะ สำหรับใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย รักนะ จุ๊บๆ